สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้พูดกันตามตรงนะครับมันเป็นเรื่องที่ผมใช้เวลาคิดและตัดสินใจอยู่นานมากนะครับว่าจะพูดเรื่องนี้ออกไปดีไหมมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานมากแล้วครับตั้งแต่ช่วงที่ที่ผมเปิดหน้าใหม่ๆเลยอืมมันเป็นช่วงที่มันเป็นปัญหาที่แบบ ผมพยายามแล้วนะพยายามที่จะแก้พยายามที่จะมองข้ามพยายามที่จะทําทุกอย่างแล้วครับเพื่อจะให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้แต่มันมัน,ม,นมันไม่มันไม่สามารถผ่านไปได้จริงๆครับหลังจากที่ผมพยายามมานานมากแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่เปิดหน้าให,ใหม่ๆแล้วนะครับอืมผมก็เลยคิดว่าวันนี้คงจะต้องบอกกับทุกคนแหละในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะบางคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้นะครับส่วนใหญ่น่าจะยังไม่รู้แหละอืม ผมก็เลยถือโอกาสบอกเลยแล้วกันนะครับคือผมจะเลิกเปิดหน้าแล้วครับผมคือบางคนสงสัยครับว่าทําไมครับการเปิดหน้ามันมันเป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นมันมีปัญหาอะไรคือผมอยากจะบอกว่าหลายคนไม่รู้ครับแล้วคิดว่าปัญหาเนี้ยไม่ได้เกิดแค่ช่องผมด้วยคิดว่าช่องอื่นๆที่เขาทําในแนวผมก็น่าจะเป็นเหมือนกันน่าจะเจอมาเหมือนกันแต่ผม คิดว่าผมตัดสินใจที่จะบอกทุกคนดีกว่าครับเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ทั่วถึงกันเออน่าจะดีที่สุดครับอืมหลังจากที่คิดตัดสินใจมานานปัญหาหลักๆนะครับมันก็มีอยู่ด้วยกันประมาณสองเรื่องครับสองเรื่องใหญ่ๆเลยสองเรื่องแบบใหญ่มากนะครับซึ่งขอพูดเรื่องแรกก่อนแล้วกันเรื่องแรกเนี่ยทุกคน น่าจะรู้นะครับว่าเรื่องของการท็อกซิกนะฮะเรื่องของโซเชียลบูลิ่งเนี่ยมันมีอยู่ในทุกสังคมเนาะซึ่งช่องผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่โดนนะการที่ตั้งแต่ที่ผมเปิดหน้ามาเนี่ยนะคือคนที่ชอบผมอันนี้ผมเข้าใจแต่มันก็ต้องมีคนที่ชอบแล้วคนที่ไม่ชอบใช่ไหมเออคนที่ไม่ชอบอะเขาก็จะแบบมาบูลลี่หน้าตาซึ่งผมผมไม่เข้าใจไะว่าแบบว่าแบบผมผมทํา ทำอะไรให้เขาไม่พอใจขนาดนั้นนะทุกคนเข้าใจใช่ป่ะคือมผมก็ไม่เข้าใจนะว่าผมทํำอะไรเขาไม่พอใจขนาดนั้นนะคือแบบเขาไม่เห็นผมเขาไม่ชอบผมผมไม่ว่านะเขามาคอมเมนต์ผมมามาถามผมอะว่าแบบผมแม่งขี้เหละเหละท่อหลอดเท เผมติดตลกไปผมติดตลกไปผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดฮะอืมนั่นแหละครับผมก็เลยแบบไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจจริงๆทำไมราต,ต้องพูดผมแหลงขนาดนั้นนะ่นนะเออผมไม่เข้าใจจริงโอเคเราไปปัญหาต่อไปเลยแล้วกันนะครับปัญหาเนี้ยมันทําให้แบบเขาเรียกว่าสิ่งที่ผมทํามาทั้งหมดอะ เรียกว่าพังไปเลยนะครับเป็นปัญหาที่ใหญ่ใหญ่จริงๆซีเรียสมากครับปัญหานี้แล้วก็นอกจากที่ว่าสิ่งที่ผมทํามาพังแล้วนะคยังสร้างปัญหาใหม่ๆด้วยนะครับนั่นก็คือเขาเรียกกันอะไรนะลูกเพจใช่ไหมก็คือคนดูของเราเนี่ยคนที่แบบบางทีเราไปอยู่ข้างนอกออกข้างนอกครับแล้วก็แบบเจอคนเงี้ยเออคขามาทักไทยผมผมก็ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรจะไทยลงทยลไทยรูปได้ได้หมดแต่ปัญหาที่ผมเจอหนักกว่าน,นั้นเนี่ยก็คือ เวลาที่เขาเข้ามาเขาเขา้าบางบางกลุ่มนะบางกลุ่มเท่านั้นนะคือเขาเข้ามาแล้วพอแบบเข้ามาใกล้ผมมากเนี้ยผมก็เปิดหน้าเลยเปิดหน้าเลยเท่านั้นแหละครับเป็นเรื่องครับผมทางโดยผ่านคนดูลูกเพจเราหายนะแล้วเังจนต้องไปขึ้นลงขึ้นลงพงลงพักนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะผมไม่น่าเชื่อเลยฮนะไม่ไม่น่าไปเชื่อคนที่มันยูให้ผมเปิดหน้าเลยอนะ่ะจริงๆ นะครับผมไปเชื่อเขาไงมันเลยได้เป็นปัญหาแบบนี้นะครับผมว่าผมว่าผมจะไม่จะต้องยุติปัญหาเหล่านี้ครับอืมมันต้องยุติจริงๆแล้วนะเพื่อให้ช่องของเราดําเนินต่อไปได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจแล้วครับว่าผมจะต้องอาจจะต้องใส่หน้ากากนะครับเหมือนกับพวกสตรีมเมอร์แคสเตอร์คนอื่นๆนะที่เขาใส่หน้ากากากันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะ อะไรนะใครบอกว่าไม่ทันแล้วทันดีทันทันทุกคนฟังนะทุกคนฟังคือตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าผมใช่ไหมเห็นหน้าผมแต่พอผมใส่หน้ากากไปมึบเนี่ยอ่าทุกคนก็จะไม่เห็นหน้าผมแหละใช่ไหมโอเคมันเป็นสิ่งที่ต้องแก้เพื่อให้ช่องของเราไปต่อนะถึงมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของช่องก็ตามนะครับอืมแต่ผมคิดว่าผมควรจะต้องทาแหละโอเคถือว่าวันนี้เป็นการเปิดตัว

ไปดีกว่าเสียเวลาชีวิตแอปพีวูเดครับ